ปลายปีพุทธศักราช 2482 เกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นในทวีปยุโรป ลุกลามมายังแอฟริกา เอเชีย รัฐบาลไทยภายใต้การนำของพลตรีหลวงพิบูลสงคราม ประกาศนโยบายเป็นกลาง พร้อมออกรัฐนิยม เร่งปรับปรุงกองทัพ และจัดตั้งยุวชนทหารขึ้น เพื่อเตรียมรับกับสถานการณ์ สงครามโลกครั้งที่สอง ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง หนังได้เริ่มที่สถานีรถไฟชุมพร โดยที่ร้อยเอกถวิลพร้อมกับจ่าสิบเอกสำราญก็ได้เดินทางมาที่นี่ เพราะได้รับมอบหมายให้มาเปิดรับสมัครยุวชนทหาร เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์สงครามที่ใกล้เข้ามาทุกที ตัดมาที่โรงเรียนศรียาภัย ที่ตอนนี้เด็กนักเรียนก็กำลังนั่งเรียนหนังสือกันอยู่ จนได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งเข้ามาในโรงเรียน ก็เห็นว่าเป็นทหาร ทุกคนจึงออกมามุงดูกันที่หน้าต่าง ครูประจำชั้นก็บอกนะครับว่าสงครามก็รบกันอยู่ตั้งไกล ไม่น่าจะมีปัญหามาถึงไทยได้ แต่ครูใหญ่ก็ได้เรียกให้นักเรียนม.ปลายทุกคนนะครับลงไปหาทหาร นักเรียนม.ปลายทุกคนก็ได้ไปยืนเข้าแถวหน้าเสาธง ผู้กองถวิลก็ได้ออกมาพูดกับนักเรียนว่า ตอนนี้สงครามใกล้เข้ามา ทุกคนจะต้องเตรียมพร้อมกับสงครามที่อาจจะเกิดขึ้น โดยให้เข้าฝึกอบรมทางการทหาร เพื่อเป็นกำลังของชาติ ทั้งในยามปกติและในยามสงคราม ซึ่งผู้กองถวิลก็บอกนะครับว่าเขาไม่ได้บังคับใคร และขอคนที่สมัครใจเท่านั้น ซึ่งนักเรียนทุกคนก็ยกมือสมัครใจเข้าร่วมกันทั้งหมดที่นักเรียนนะครับอยากจะเข้าร่วมเป็นกลุ่มเยาวชนทหาร ก็ไม่ได้อยากจะออกรบอะไร แต่คิดว่าสงครามไม่น่าจะมาถึงไทย ที่อยากเข้าร่วมก็เพราะอยากใส่ชุดเท่ๆ ไปอวดพวกสาวๆตามสมัยนิยม ประยุทธ์ก็ได้บอกกับทุกคนนะครับว่าอังกฤษไม่น่าจะมายึดไทยแน่นอน ถ้าเข้ามาก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นมากกว่า พอประยุทธ์นะครับได้ยินพ่อของเขาพูด ซึ่งพ่อของประยุทธ์ก็เป็นถึงปลัดจังหวัดแต่พอประยุทธ์พูดถึงญี่ปุ่นจะมาบุกไทย มารุตก็ถึงกับหน้าเสียและรีบปั่นจักรยานกลับบ้านอย่างไว ซึ่งระหว่างที่มารุตปั่นจักรยานกลับบ้าน เขาก็ได้นึกถึงเรื่องที่ประยุทธ์พูดตลอด จึงไม่ได้มองทางและเกือบชนกับนักเรียนหญิง3คนที่เดินข้ามถนนมา มารุตนะครับก็ได้หยุดรถเพื่อขอโทษ และนักเรียนหญิงหนึ่งในนั้นก็มีชื่อว่าชิดชง เป็นสาวสวยที่มารุตเห็นก็ถึงกับยิ้มไม่หุบ หลังจากขอโทษเสร็จมารุตก็ได้ปั่นจักรยานมาถึงบ้านของเขา ซึ่งพ่อแม่ของมารุตนะครับทั้งคู่ก็เสียไปแล้ว มารุตจึงได้อยู่กับพี่สาว และที่เขาปั่นจักรยานหนีออกจากกลุ่มเพื่อน ก็เพราะว่าพี่เขยของเขานะครับเป็นคนญี่ปุ่น แถมยังมีบุญคุณต่อเขามาก เขาก็เลยกลัวว่าทุกคนจะมองว่าพี่เขยของเขาเป็นสายลับญี่ปุ่น ระหว่างที่มารุตกับพี่เขยและพี่สาวคุยกันอยู่ ชิดชงกับเพื่อนอีก2คนก็ได้มาที่บ้านของมารุตซึ่งบ้านของมารุตนะครับก็เปิดเป็นร้านถ่ายรูปด้วย ทั้งสามสาวจึงได้มาถ่ายรูปกันที่นี่ ซึ่งมารุตเมื่อเห็นสาวที่ตัวเองชอบมา ก็แอบมองกันใหญ่เลย เวลาก็ได้ผ่านไปนักเรียนม.ปลายทุกคนที่ได้สมัครเข้าร่วมยุวชนทหารก็ได้รับการฝึกอย่างหนักซึ่งแรกๆพวกนักเรียนก็หันซ้ายหันขวากันยังไม่เป็นเลยด้วยซ้ำพวกเขาต้องเริ่มกันจากศูนย์วันแรกๆของการฝึกนะครับทุกคนก็บ่นกันใหญ่ทั้งปวดทั้งเจ็บเนื้อตัวไปหมด เหล่ายุวชนทหารยังคงฝึกซ้อมกันอย่างหนักและดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำได้ดีกว่าวันแรกๆกันมากจ่าสำราญก็ได้มาเบิกปืนเพื่อให้พวกนักเรียนนะครับใช้ในการฝึกซึ่งมันก็มีไม่เพียงพอกับทุกคนคนที่ยังไม่มีปืนก็ใช้วิธีถือไม้ฝึกแทนกันไปก่อน ในขณะที่ยุวชนทหารฝึกทหารกัน มารถกับประยุทธ์ทั้งคู่ก็ยังคงชิงดีชิงเด่นกันตลอดเวลาทั้งเรื่องเรียนทั้งการฝึกทหารและเรื่องความรักจนทำให้ทั้งคู่นะครับแตกคอกันอยู่บ่อยๆถึงขนาดมีเรื่องชกต่อยกันต่อหน้าชิดชงกันเลยทีเดียวผู้กองทวินก็ได้เดินมาห้ามทั้งคู่และบอกว่าถ้ายังเห็นแก่ชาติบ้านเมืองอยู่บ้างก็ขอให้ปรับปรุงตัวสมัยและคอยไปตายพร้อมกันที่สนามรบอย่างยุวชนทหารผู้เสียสละ ตัดมาอีกวันผู้กองทวินก็ได้เดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดชุมพรเพื่อมาของงบในการจัดซื้ออาวุธเอาไปใช้ในการฝึกแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าสงครามจะเกิดขึ้นจึงขาดการสนับสนุนจากทางราชการเมื่อหวังพึ่งทางราชการไม่ได้ร้อยเอกทวินและเหล่ายุวชนทหารก็ได้จัดการแสดงยุทธกีฬาเพื่อเรียรายเงินนะครับมาซื้ออาวุธจนสามารถนำเงินนะครับมาจัดซื้ออาวุธได้สำเร็จ ร้อยเอกทวินเป็นครูฝึกที่ดุมากและเข้มงวดในการฝึกทหารซึ่งมันก็ทำให้ร้อยเอกทวินนะครับเป็นครูฝึกที่เด็กๆทั้งรักและทั้งกลัว ในวันที่ 3 พฤศจิกายนในปีพุทธศักราช 2484 เหล่าครูฝึกก็เลยเรียกยุวชนทหารทุกคนไปรวมตัวกันที่โรงเรียนและแจกทั้งปืนและกระสุนจริงให้กับทุกคนผู้กองทวินได้มาบอกกับทุกคนนะครับว่าทางกรุงเทพได้แจ้งข่าวมาว่ากองทัพอังกฤษได้เคลื่อนทัพลงมาใกล้อ่าวแถวๆกระบุรีซึ่งรอ1038ก็ไปที่นั่นยังไม่ได้จึงจำเป็นต้องให้ยุวชนทหารนะครับไปลาดตระเวนหาข่าวที่นั่นกันก่อนหลังจากผู้กองพูดจบทั้งหมดก็ได้ออกเดินทางกันทันที ทั้งหมดได้เดินทางมาถึงวัดทับลีอำเภอกระบุรีชายแดนไทยพม่ากลุ่มยุวชนทหารก็ได้แบ่งกันออกเป็น2กลุ่มเพื่อออกลาดตระเวนหาข่าวซึ่งช่วงกลางวันนะครับพวกเขาก็ไม่เจออะไรแต่ตกกลางคืนพวกเขาก็จับทหารอังกฤษได้คนหนึ่งทหารอังกฤษคนนั้นนะครับได้มาหาข่าวเหมือนกันแต่ก็ดันหลงทางแต่หลังจากที่สอบสวนข้อมูลเสร็จผู้กองก็ได้ปล่อยทหารอังกฤษคนนั้นไป ตัดมาในวันที่ 7 ธันวาคมในปี 2484 เหตุการณ์ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ายังสงบดีแถมวันนี้ก็ยังเป็นวันดีผู้กองทวินนะครับได้มาขอสาวให้กับจ่าสำราญซึ่งจ่าสำราญก็เป็นทั้งลูกน้องที่ดีและเป็นเพื่อนที่ผู้กองรักมากที่จริงนะครับแม่ของฝ่ายหญิงก็คิดว่าผู้กองจะเป็นคนมาสู่ขอลูกสาวเองแต่ที่ไหนได้มาสู่ขอให้กับจ่าสำราญแม่ของฝ่ายหญิงก็เลยต้องตามน้ำครับเพราะคนก็มาเยอะกลัวขายหน้าแต่ที่จริงก็อยากให้ลูกสาวนะครับได้แต่งกับผู้กองทวินตัดมาทางด้านมารุตกับพี่เขยชาวญี่ปุ่นซึ่งพี่เขยของมารุตนะครับก็ชอบออกมาตกปลาจึงได้ชวนมารุตออกมาด้วยและได้ขอเช่าเรือของพ่อของชิดชงแต่มารุตนะครับก็เห็นชิดชงก็เลยไม่ได้ออกไปตกปลากับพี่เขยและเดินไปหาชิดชงก่อนที่จะมอบของขวัญที่เขาตั้งใจทำให้เองกับมือนั่นก็คือเครื่องบินจำลองที่ทำมาจากไม้เพราะมารุตนะครับรู้ว่าชิดชงเธอมีความฝันอยากจะเป็นนักบินคนแรกของไทยตอนนี้ดูเหมือนว่าชิดชงจะมีใจให้กับมารุตเหมือนกันส่วนประยุทธ์นะครับเขาก็ได้ยอมหลีกทางให้กับเพื่อนเพราะประยุทธ์เขารู้ดีว่าชิดชงไม่ได้ชอบเขา ตัดมาทางด้านพี่เขยของมารุตก็เหมือนจะไม่ได้ออกมาตกปลาเพียงอย่างเดียวแต่เขาคอยจดบันทึกอะไรลงสมุดอยู่ตลอดเวลา ในวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 เวลา 2:40 น.กองทัพญี่ปุ่นก็ได้มาถึงหาดชุมพรพร้อมกับสายฝนที่ตกหนักซึ่งพ่อของชิดชงที่เห็นก็รีบมาบอกลูกให้รีบหนีแต่พ่อของชิดชงก็ไม่ยอมหนีไปด้วยและขอสู้กับทหารญี่ปุ่นแน่นอนครับพ่อของชิดชงก็มีแค่มีดจะเอาอะไรไปสู้กับกองทัพญี่ปุ่นได้ ตอนนี้ผู้กองทวินก็รู้เรื่องแล้วเหมือนกันและบอกให้จ่าสำราญไปตามยุวชนทหารมารวมตัวกันด่วนส่วนชิดชงก็ได้ปั่นจักรยานจนมาถึงบ้านของมารุตและบอกว่าประยุทธ์พูดถูกตอนนี้ญี่ปุ่นได้มาบุกไทยแล้วและก็ด่ามารุตนะครับว่าเป็นคนขายชาติซึ่งมารุตเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องแต่ชิดชงก็ไม่ยอมฟังแล้วก็ปั่นจักรยานหนีไป มารุตเขาก็ได้รีบแต่งตัวเพื่อที่จะออกไปร่วมกับยุวชนคนอื่นๆแต่ก็ยังไม่ได้ออกไปเลยครับเขาก็เจอกับพี่เขยที่แต่งตัวด้วยเครื่องแบบของทหารญี่ปุ่นใช่แล้วครับพี่เขยของมารุตนะครับเขาเป็นสายลับของญี่ปุ่นจริงๆมารุตเห็นแบบนั้นก็ถึงกระถมน้ำลายใส่หน้าพี่เขยก่อนที่จะออกไปทำหน้าที่เป็นยุวชนทหารคอยปกป้องประเทศ เมื่อญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกและนัดรวมพลกันที่สะพานท่านางสังเพื่อมุ่งเข้าสู่ตัวเมืองชุมพรหลวงจรูญประสาทข้าหลวงประจำจังหวัดชุมพรเมื่อทราบข่าวการยกพลขึ้นบกของทหารญี่ปุ่นราวๆเวลา 6:20 น.จึงได้สั่งให้พันตำรวจตรีหลวงจิตการุณราชผู้กำกับการตำรวจภูธรและร้อยเอกถวิลนิยมเสนผู้บังคับหน่วยฝึกยุวชนทหารที่ 52 จัดกำลังไปต้านกองทัพญี่ปุ่นที่จะเข้ามาทางปากน้ำชุมพร ผู้กองถวิลได้เคลื่อนย้ายกำลังออกไปปฏิบัติการโดยแบ่งกำลังออกเป็น2ส่วน ส่วนที่ 1 เดินทางมุ่งไปรักษาเส้นทางอ่าวพนังตากส่วนที่ 2 เคลื่อนย้ายโดยรถบรรทุกตามเส้นทางชุมพรปากน้ำไปยังสะพานท่านางสังยุวชนทหารทั้งหมดนะครับที่เข้าร่วมรบเป็นยุวชนทหารชั้นปีที่ 2 และกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เท่านั้นผู้กองถวิลก็ได้พูดปลุกใจบอกว่าพวกเราเกิดมาตายหนเดียวอยู่ที่ว่าจะตายยังไง ขณะที่ยุวชนทหารส่วนที่ 2 ที่ก็มีมารุต ประยุทธ์ บรรจง สังวาน สังเวียน ประชุม วัฒนา และสนั่นที่เป็นเพื่อนรักกันพร้อมกับคนอื่นๆก็ได้มาถึงสะพานท่านางสังพอมาถึงก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นผู้กองถวิลจึงได้ให้กลุ่มยุวชนทหารเข้าไปช่วยตำรวจที่ปฏิบัติการอยู่สองข้างคอสะพานท่านางสังและบอกให้สนั่นกับประชุมไปค้นเอากระสุนสำรองจากท้ายรถมาเตรียมพร้อมเอาไว้ ระหว่างที่ประชุมกับสนั่นวิ่งไปเอากระสุนที่ท้ายรถทั้งคู่ก็เห็นคนขับรถนะครับโดนยิงตายต่อหน้าต่อตา เวลา 7:30 น.ทหารของไทยก็ได้เดินทางมาถึงสะพานท่านางสังซึ่งกลุ่มเยาวชนทหารนะครับก็ต่างดีใจที่มีทหารเข้ามาช่วยแต่ทหารที่มาก็มากันแค่รถคันเดียวมีกำลังแค่น้อยนิดเพราะทหารคนอื่นๆถูกส่งไปฝึกที่สนามบินทับไก่ซึ่งผบ.ก็เพิ่งส่งคนไปตามคงต้องใช้เวลาอีกสักพักนะครับกว่าจะมาถึงทหารได้ขอให้ตำรวจและยุวชนทหารนะครับช่วยยิงคุ้มกันเพื่อที่พวกเขาจะข้ามสะพานไปที่วัดท่ายางตำรวจและยุวชนทหารก็ช่วยกันยิงคุ้มกันให้และทหารก็สามารถข้ามสะพานได้สำเร็จ ตัดมาทางด้านอ่าวพนังตากดูเหมือนว่าฝั่งนี้จะเงียบสงบญี่ปุ่นไม่ได้ส่งทหารขึ้นมาบุกทางฝั่งนี้ เวลา 8 นาฬิกาตอนนี้ฝนก็ยังคงตกลงมาตลอดผู้กองทวินเห็นว่าจุดที่พวกเขาอยู่มองไม่เห็นพวกข้าศึกเลยยิงไปก็เปลืองกระสุนเปล่าๆจึงได้พาทุกคนข้ามสะพานไปอีกฝั่งและเหลือยุวชนทหารเอาไว้2คนเพื่อติดต่อกับหน่วยหลัง ผู้กองทวินได้สั่งให้ยุวชนปรับเป็นแถวเรียงหนึ่งเพื่อข้ามสะพานจนสามารถเข้าใกล้และเห็นทหารญี่ปุ่นได้ชัดเจนหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากยิงปะทะกันอย่างดุเดือดซึ่งยุวชนทหารก็สามารถสอยทหารญี่ปุ่นไปได้หลายคนระหว่างที่ทั้งสองยิงปะทะกันผู้กองทวินก็สังเกตเห็นทหารญี่ปุ่นโอบล้อมเข้ามาใกล้เรื่อยๆจึงได้สั่งให้ยุวชนทหารทุกคนติดดาบปลายปืนเพื่อที่จะได้ข้ามไปอีกฟากของถนนปรับแนวรบสู้กับข้าศึกและเตรียมพร้อมตะลุมบอล แต่ก่อนที่จะออกจากที่กำบังผู้กองก็ได้บอกให้วัฒนามาหลบอยู่ด้านหลังของเขาเพราะผู้กองเห็นว่าวัฒนานะครับเป็นคนตัวเล็กคงจะสู้แรงข้าศึกไม่ได้ กลุ่มยุวชนทหารได้วิ่งเข้าตะลุมบอลกับทหารญี่ปุ่นอย่างดุเดือดทางด้านตำรวจที่เห็นก็ได้พากันเข้ามาช่วยกลุ่มยุวชนทหารเพิ่มอีกแรงแต่ขณะที่ร้อยเอกทวินเคลื่อนตัวออกจากที่กำบังก็ถูกกระสุนปืนจากข้าศึกยิงเข้าที่หน้าจนทำให้เขาเสียชีวิตทันทีส่วนทางด้านกลุ่มทหารที่ข้ามสะพานไปที่วัดท่ายางก่อนหน้านี้ก็ได้ปะทะกับทหารญี่ปุ่นอย่างหนักเหมือนกันและตอนนี้กระสุนก็ใกล้จะหมดแต่ไม่นานกลุ่มยุวชนทหารกลุ่มที่1นะครับที่ได้ไปเฝ้าทางอ่าวพนังตากเมื่อไม่เห็นทหารญี่ปุ่นบุกมาทางนั้นจึงได้มาช่วยทหารทางวัดท่ายางแทนแถมยังได้ใช้ปืนกลนะครับยิงใส่ทหารญี่ปุ่นจนตายเรียบ ตัดกลับมาทางด้านสะพานท่านางสังอีกครั้งที่ตอนนี้ก็กำลังยิงกันอย่างเดือดวัฒนานะครับก็ได้มาหาจ่าสำราญและบอกว่าตอนนี้ผู้กองทวินตายแล้วจ่าสำราญจึงได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้คุมกลุ่มยุวชนทหารแทนและสั่งให้ยิงต่อสู้กับข้าศึกไปอย่าหยุด จ่าสำราญได้บอกกับวัฒนานะครับว่าอย่าเพิ่งบอกเรื่องการตายของผู้กองทวินให้กับใครรู้เดี๋ยวจะเสียขวัญกำลังใจกันหมดซะก่อนและก็ได้มอบหมายให้วัฒนานะครับทำหน้าที่แจกจ่ายกระสุนให้กับทุกคน ทหารญี่ปุ่นได้เสริมกำลังเข้ามาเรื่อยๆโดยได้พรางตัวด้วยกิ่งไม้ใบไม้ดูไกลๆก็เหมือนป่าเคลื่อนไหวไปมาฝนก็ยังคงตกลงมาตลอดยุวชนทหารได้รับคำสั่งให้ยิงทันทีเมื่อเห็นกิ่งไม้ใบไม้ไหว ทหารญี่ปุ่นยังคงบุกเข้ามาเรื่อยๆทั้งกระสุนและระเบิดกระหน่ำเข้ามาใส่ยุวชนทหารไม่ยั้งซึ่งทุกคนก็คิดว่าตัวเองไม่น่าจะรอดแต่ทุกคนก็สู้ไม่ยอมถอย เวลา 9:30 น.กำลังทหารของไทยก็กำลังเดินทางมาที่สะพานท่านางสังส่วนกลุ่มยุวชนทหารนะครับก็พยายามต้านเอาไว้อย่างสุดกำลังเหมือนกันไม่ยอมให้ญี่ปุ่นผ่านเข้าไปยังชุมพรได้ระหว่างที่สู้กันอย่างดุเดือดจ่าสำราญนะครับก็ถูกยิงเข้าที่แขนขวาอาการหนักอยู่เหมือนกันซึ่งจ่าแกก็บอกให้ช่วยตัดแขนแกหน่อยไม่งั้นแกคงไม่รอดซึ่งมารุตก็ไม่อยากจะทำแต่ก็ต้องทำตามคำขอของจ่าสำราญแต่ใช้มีดนะครับมันก็ไม่ได้ตัดกันง่ายๆและออกก็มาเห็นจึงได้บอกให้หยุดและใช้เชือกรัดนะครับเพื่อห้ามเลือดเอาไว้แทนแต่เนื่องจากที่จ่าแกเสียเลือดมากจึงทำให้หมดสติไป กลุ่มยุวชนทหารตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าผู้กองทวินตายแล้วทุกคนก็ต่างเสียใจแต่ใจก็ยังสู้ไม่ถอยแต่คนคอยสั่งการก็ไม่มีมารุตจึงต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำและบอกให้ทุกคนสู้ต่อตายเป็นตายไปด้วยกันส่วนทางด้านทหารของไทยตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วทางตำรวจก็ได้เข้ามาบอกสถานการณ์และขอกำลังเสริมเข้าไปช่วยกลุ่มยุวชนทหารแต่ทางด้านทหารกลับบอกว่าพวกเขาได้รับคำสั่งให้ตั้งแนวรับเอาไว้และถ้าญี่ปุ่นผ่านกลุ่มยุวชนทหารกับตำรวจมาได้ก็จะระเบิดสะพานทิ้งทำให้กลุ่มยุวชนทหารต้องสู้กันอย่างลำพังโดยที่ไม่มีกำลังเสริมเข้ามาช่วยแต่เนื่องจากกระสุนก็ใกล้จะหมดเต็มทีประกอบกับทหารญี่ปุ่นเริ่มเคลื่อนตัวโอบเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนได้ระยะขว้างระเบิดมือถึงแต่กลุ่มยุวชนทหารนะครับก็ต่างไม่ยอมพากันถอยและพากันคิดที่จะสู้จนตัวตาย ขณะที่กระสุนใกล้จะหมดก็มีรถยนต์ฝ่ายไทยนะครับปักธงขาวไว้หน้ารถแล่นข้ามสะพานมาพร้อมกับประกาศบอกว่าให้ทุกคนหยุดยิงหลวงจรุนประสาทนะครับข้าหลวงประจำจังหวัดได้รับโทรเรียกจากจอมพลป.พิบูลสงครามสั่งให้ยุติการต่อต้านปล่อยให้ทหารญี่ปุ่นผ่านไปได้กลุ่มยุวชนทหารที่เห็นก็ต่างเสียใจนี่พวกเขาแพ้กันแล้วเหรอ ญี่ปุ่นได้ข้ามสะพานท่านางสังเข้ามายังชุมพรและปักธงชาติในดินแดนของไทยได้โดยง่าย ส่วนทางด้านยุวชนทหารก็ได้กลับมายังหมู่บ้านชิดชงเขาก็ได้เอาน้ำมาให้มารุตกับทุกคนกินทหารญี่ปุ่นก็พากันหัวเราะกลุ่มยุวชนทหารนะครับที่เห็นว่ามีแต่พวกเด็กๆแถมยังได้บอกให้กลับไปเอาผ้าอ้อมมาใส่ระหว่างนั้นผู้บัญชาการทหารของญี่ปุ่นก็มาเห็นพอดีจึงบอกให้ทุกคนหยุดหัวเราะและบอกว่ากลุ่มยุวชนทหารพวกนี้เขาสู้รบอย่างกล้าหาญไม่ต่างจากทหารคนอื่น การปะทะในครั้งนี้ฝ่ายญี่ปุ่นเสียชีวิตและบาดเจ็บกว่า200นายฝ่ายไทยเสียชีวิตและบาดเจ็บ10นายไม่มียุวชนทหารคนไหนเสียชีวิต
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบ ถ้าผมสปอยผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า ส่วนวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ